ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 31 เดือนพฤษภาคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ใน2เทสะโลนิกาบทที่ 3 ข้อที่ 16 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ขอให้องค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งสันติสุข ทรงโปรดประทานสันติสุขให้แก่ท่านทั้งหลาย ทุกเวลาและทุกทางขอให้องค์พระผู้เป็นเจ้าดำรงอยู่กับท่านทุกคนเถิด และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในโยบบทที่ 22 ข้อที่ 21 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงปรองดองกับพระเจ้าและอยู่อย่างสันติ ดังนั้นสิ่งที่ดีจะมาถึงท่าน อาเมน วันต่อวันในพระเยซูคริสต์ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าสันติสุขที่เรามอบให้แก่เจ้านั้นอยู่เหนือความเข้าใจและปัญญาของเจ้า เมื่อเจ้าพยายามอย่างยิ่งที่จะเข้าใจสิ่งที่อยู่เหนือความเข้าใจนี้ เจ้าก็ไม่อาจรับของขวัญอันยิ่งใหญ่นี้ได้ เรามองเข้าไปในความคิดของเจ้า และมองเห็นทุกความคิดที่วกวนไปมาอย่างไร้ทางออกและไม่ก่อให้เกิดความสำเร็จใดๆ ตลอดเวลานั้น สันติสุขของเราวนเวียนรอคอยอยู่ใกล้เจ้า มองหาทางที่จะเข้าไปสู่ความคิดนั้นได้ ลูกเอ๋ย จงนิ่งสงบอยู่ในเรา และเชื้อเชิญให้เราเป็นผู้ควบคุมความคิดของเจ้า จงยอมให้ความสว่างของเราส่องเข้าไปในความคิดและจิตใจเจ้านี่เป็นวิธีการที่ดีที่สุดในการรับเอาสันติสุขของเรา อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพรคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
ว่าพระเยซูทรงรักและห่วงใยและรักนี้มีความหมายจะไม่ต้องการอะไรอีก ไม่ต้องการดังผู้อื่นใด เพราะรักที่ทรงประทานช่างงดงามและมีความหมายจะไม่ต้องการอะไรอีก จะไม่มีวันกระหายในจิตใจ และจากนี้ไป ฉันจะเริ่มต้นใหม่กับพระองค์